สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.แป๊กกี้นะคะ แพทย์หญิงธิติมาคุรุพงศ์นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นะคะ มีคนเข้ามาแล้วยังนะคะ นะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะคะ เช็คเสียงให้หมอนิดนึงนะว่าเสียงโอเคไหมนะคะ แสงโอเคไหมนะคะ วันนี้เรามาไลฟ์กันเรื่องนะคะ เด็กอ้วนนะคะ นะ ไลฟ์เรื่องเด็กผอมบ่อยละนะคะ <laughs> มีบางคนถามหมอมานะนะว่าเด็กอ้วนล่ะคะคุณหมอทำยังไงดีลูกเนี่ยกินไม่หยุดเลยนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะนะเดี๋ยวนี้เรามาคุยกันเรื่องเด็กอ้วนกันบ้างเนาะเดี๋ยวลูกใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องอ้วนนะคะ กดหนึ่งมาเลยนะคะ หมอจะได้รู้ว่าสมาชิกที่เราอยู่ในเพจนี้นะคะ มีลูกใครอ้วนเกินบ้างนะคะนะจริงๆแล้วหลักการที่หมอจะให้วันนี้คือมันใช้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ นะมาลดความอ้วนไปด้วยกันนะคะนะเดี๋ยวขอเช็คเสียงนิดนึงว่าโอเคไหมนะคะ หลักการที่หมอจะให้วันนี้คือมันใช้ได้นะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็ใช้ได้โอ้ยเสียงชัดมากเนาะตอนนี้อยู่ที่คลินิกเนี่ยคือไลฟ์แบบแสงดีเสียงดังเลยอะไม่ต้องใช้ไมโครโฟนก็โอเคเลยใช่ไหมคะนะโอเคใครเข้ามาแล้วคนอื่นได้ยินเสียงชัดไหมเช็คเสียงให้หมอหน่อยนะนะคะสวัสดีค่ะคุณจินตนานะคะสวัสดีค่ะคุณ จุรีพรใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณรันทิดานะคะสวัสดีค่ะนะคะ คุณยิ้มหวานหวานใช่ไหมคะคุณอ้อยทิพย์นะคะสวัสดีค่ะนะคะไหนไหนใครมีลูกที่อ้วนนะคะพิมพ์หนึ่งมาเลยนะคะนะคะโอ้น้องป๊อปสวัสดีค่ะนะคะเช็คให้หมอก่อนเลยสวัสดีค่ะอาจารย์ <laughs> เสียงชัดภาพชัดนะคะโอเคใช้ได้นะคะอ่าไปต่อนะคะนะ คุณพระวันรัตน์ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะนะคะคุณอารยานะคะกระแสชนอ๋อคุณป้าใช่ไหมคะสวัสดีค่ะเราไม่เจอกันนานนะคะตอนนี้น้องกันสบายดีแล้วเนาะนะคะนะเด็กเก่าๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอหมอแล้วนะคะก็ลืมไปนะวันนี้มีน้องคนนึงอุตส่าห์ขับรถมาเยี่ยมหมอที่คลินิกเลยนะเราเจอกันตั้งแต่เกิดอะตอนนี้น้องเขาแบบป สี่แล้วอะเออนะคะคือแบบโตมากนะคะ อ้าวมีคนพิมพ์หนึ่งมาแล้วนะคะคุณชัยยาภานะคะพิมพ์หนึ่งนะคะคุณต่อไปนี้จะมีเพียงเธอก็พิมพ์หนึ่งนะคะเอาละแสดงว่าเรามีมีมีเจ้าของหัวข้อมาฟังแล้วนะคะวันนี้ยินดีมากเลยนะคะที่ไลฟ์เรื่องนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยหมอเนี่ยมีความแบบอินมากนะกับเรื่องลดความอ้วนนะคะเพราะว่าชอบส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบชอบพูดเรื่องนี้มากเวลาเจอคนไข้ที่แบบตัวใหญ่อะก็จะชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเราศึกษาเพราะว่าตัวหมอเองอะเคยเป็นเบาหวานตอนคลอดถ้าใครตามเพจจะรู้นะคะว่าตัวหมอเองเนี่ยเคยเป็นเบาหวานตอนคลอดนะคะแล้วตอนเรียนเนี่ยก็ชอบเรื่อง nutrition มากคือชอบเรื่องโภชนาการมากเพราะว่าเชื่อเลยว่าอะไรที่เรากินอะมันกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรานะคะแล้วก็เกือบและเกือบจะได้ไปเรียน nutrition แบบจริงจังแล้วนะคะนะแต่เผอิญมีลูกก่อน นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะสวัสดีค่ะนะคะโอ้ยวันนี้มีคนอ้วนมาฟังเยอะเลยมีคนลูกอ้วนมาฟังเยอะเลยใช่ไหมอ่านะคะ ดีเลยนะคะหลักการที่เราจะให้วันนี้สามารถประยุกต์ใช้กับคุณแม่ได้ด้วยนะคนไหนที่คลอดแล้วน้ำหนักยังติดอยู่กับตัวนะก็เอาไปใช้ได้นะคะนะใช้กับลูกได้ด้วยนะคะเอาละคำถามแรกก่อนเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้ลูกอ้วนเกินไปแล้วเออบางคนเคยสงสัยไหมคะหลายคนแบบเขามาถามในหมอเนี่ยลูกหนักเท่านี้สูงเท่านี้หนักเท่านี้สูงเท่านี้อ้วนไหมคะอย่างนี้นะคะเอางี้หมอให้หลักกว้างๆนะถ้าคุณอ้วนจนชนิดที่แบบว่าเดินไปไหนใครก็ทักว่าลูกเราอ้วนเกินไป คืออาการอ้วนเนี่ยมันดูง่ายกว่าผอมถูกปะเออนะแบบจ้ำม่ำแบบตัวเต็ม หลังคอดำไปหมดเลยพวกนี้นะคะอันนี้คือเราอ้วนจริงแล้วล่ะนะคะนะแต่ถ้าเอาถ้าถามตามหลักวิชาการเลยนะในเด็กเล็กอะส่วนมากเรายังไม่ได้มีแบบเขาเรียกว่า คำวินิจฉัยฟันธงแบบเป๊ะๆนะคะเราจะต้องไปอ้างอิงกับค่าค่าหนึ่งเราเรียกว่าเป็นค่าที่คำนวณจากความสูงแล้วก็น้ำหนักนะคะเดี๋ยวตอนท้ายนะข้างล่างไลฟ์นี้นะคะหมอจะลงคอมเมนต์เป็นรูปนะคะเป็นรูปให้ดูนะคะเป็นภาพกราฟนะคะแล้วคุณแม่ท่านไหนที่มีปัญหาเนี่ยสามารถไปเทียบในกราฟได้เลยนะแล้วจะตอบคำถามได้เลยว่าลูกเราอ้วนหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยเกินขึ้นไปนะคะสองค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะก็แสดงว่าอ้วนแล้วนะคะอ่าแต่ทีนี้ใครฟังแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งข้ามไลฟ์นะทำไมฉันงงจังเลยอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าอ้วนก็คืออ้วนนะเนาะคุณแม่นะคะถ้าใครไม่มี ไม่มีกราฟนะคะนะแล้วอยากจะดูตามไปกับหมอเลยนะคะอยากจะเช็คคร่าวๆง่ายๆเลยว่าได้ไหมนะคะก็สามารถเช็คในสมุดวัคซีนของตัวเองได้นะคะในสมุดวัคซีนของแต่ละคนอันนี้เป็นทางแบบทางเอาเร็วนะนะจะดูเลยว่าลูกตัวเองเนี่ยอ้วนไหมนะคะในสมุดวัคซีนในกราฟของแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีไม่ว่าจะใช้ค่ายไหนนะคะจะมีอยู่แล้วนะคะก็คือมีกราฟน้ำหนักกับกราฟความสูงนะคะนะกราฟน้ำหนักกับกราฟความสูงนะคะคุณแม่ลองพอดกราฟดูได้เกณฑ์ล่างเป็นอายุนะคะแล้วเกณฑ์บนเป็นน้ำหนักนะคะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิน นะเกินขอบบนเออเกินขอบบนของกราฟนะคะก็แสดงว่าให้ระวังไว้เลยว่าเออเราเนี่ยจะเข้าข่ายละเด็กอ้วนนะคะนะหรือว่าถ้าจะเอาให้แน่เดี๋ยวลองพอดกับกราฟที่หมอจะให้ข้างล่างนะคะโอเคแต่ทีนี้เวลาที่เราเป็นเด็กอ้วนเนี่ยส่วนมากมันจะมีสองส่วนบางคนจะกังวลว่าโอ้ยลูกอ้วนโรคเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะคะจะบอกว่าคือการที่ลูกอ้วน <laughs> ก็เป็นโรคแล้วแล้วเขาเรียกโรคอ้วนนะคะแต่แต่มันจะมีโรคอ้วนบางประเภทเท่านั้นที่ว่าเกิดจากแบบเป็นโรคจริงจังเป็นโรคผิดปกติทางพวกแบบว่าต่อมไร้ท่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นไทรอยด์บางอย่างอย่างนี้นะคะโรคขาดฮอร์โมนบางอย่างอย่างเช่น หลายคนน่าจะรู้จักคุณโกจีใช่ไหมอ่านะคะอันนั้นเขาเป็นโรคของการขาดฮอร์โมนของ growth hormone นะคะก็จะทำให้อ้วนแต่ลักษณะการอ้วนแบบเป็นโรคเนี่ยมันจะต่างจากลักษณะการอ้วนแบบแบบคนที่กินเยอะอ่ะเออนะคะลักษณะการอ้วนแบบคนที่เป็นโรคเนี่ยส่วนมากจะอ้วนเตี้ยนะคะและอ้วนเตี้ยแบบชัดเจนนะและมีอาการผิดปกติทางฮอร์โมนอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะอันนี้ต้องพามาตรวจรักษานะคะแต่ส่วนมากเลยนะจะบอกว่าร้อยเอาเก้าสิบเก้าอ่ะเออแบบร้อยเยอะมากนะเด็กอ้วนในปัจจุบันที่ที่น้ำหนักเกินเนี่ยส่วนมากเลยอันดับแรกเลยนะไม่ต้องเดาเลยเกิดจากอะไรคะการกินถูกไหมคะนะแล้วมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะเชื่อไหมว่าตัวเลขประเทศไทยเมื่อเร็วๆนี้ที่เรามีการ ตรวจสอบเนี่ย เรามีเปอร์เซ็นต์ของเด็กอ้วนที่เพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะมากนะคะ ตอนนี้เรามีร้อยคนเนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมเยอะมากนะเด็กอ้วนอ่ะคือเดินมาร้อยคนอ่ะเป็นอ้วนแปดคนอ่ะเออคือเยอะมากนะคะนะอันนี้คือพูดถึงเด็กนะนะแล้วที่สำคัญที่น่าตกใจคืออายุที่เจอว่าอ้วนก็น้อยลงเรื่อยๆคือเป็นอ้วนตั้งแต่เบบีอ่ะเออนะหรือบางทีก็อ้วนแบบประมาณแบบขวบสองขวบสมัยก่อนเนี่ยเราจะเจออ้วนตอนวัยเรียนนะคะเพราะว่าเป็นวัยที่เด็กเริ่มแบบเข้าถึงอาหารที่แบบว่ามีพลังงานเยอะพวกนั้นอ่ะหาซื้อกินขนมขนมอะไรได้เองแล้วอะไรเงี้ยนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยคืออ้วนตั้งแต่เบบีอ้วนตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะเริ่มเดินได้ก็อ้วนแล้วอ่ะคนไข้หมอบางคนอ้วนแต่สองขวบสามขวบอ่ะเออนะคะนะเห็นแล้วแบบอืมสองขวบสามขวบอ้วนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ดังนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเรามันก็จะมีหลายอายุเนาะเอาเป็นว่าผ่านข้อแรกก่อนเนาะลองเช็คลูกตัวเองนิดนึงว่าเราจำเป็นต้องแบบกังวลหรือยังนะคะลูกเราเข้าเกณฑ์อ้วนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเข้าเกณฑ์แล้วไปต่อเลยนะว่าอ้วนเนี่ยคือทุกปัญหานะคุณแม่เราจะแก้ปัญหานั้นได้ต่อเมื่อเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหา นึกออกไหมคือหมอเน้นเรื่องนี้มากเลยอะทุกอย่างในชีวิตนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรอะเราจะเราจะมีแรงทำกับมันเราจะมีการแบบแก่ใจทำกับมันเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างกับมันเนี่ย มันก็ด้วยด้วยคำว่าทำไมอย่างเดียวถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าทำไมเราต้องพาลูกลดความอ้วนเราจะมีแรงทำทำไมเราต้องทำงานอันเนี้ยเราก็จะมีแรงทำเออนะดังนั้นเนี่ยคือเราต้องรู้สึกว่ามันแบบเราทำไมต้องทำอันเนี้ยเออนะหมอมาบอกให้อ้วนทำไมเนี่ยมาเออมาบอกให้ลดความอ้วนทำไมเนี่ยเอออ้วนก็ดีนี่น่ารักโอ้เนี่ยเป็นเจ้าหนูจ้ำม่ำก็น่ารักดีออกนะเด็กสมบูรณ์เนี่ยใครไปไหนใครก็ชมใครไปไหนใครก็รักนะคะแต่จริงๆแล้วรู้ไหมคะว่า โอ้คุณกมลพรบอกว่าลูกชายแฝดอ้วนตอนนี้สี่ขวบสามสิบเอ็ดโลโอ้อ้วนมากนะคะคุณแม่เนาะเออนะคะเดี๋ยวคุณแม่ฟังวันนี้เลยนะน่าจะได้ไปใช้กับน้องนะคะ นะเออนะ อย่างเงี้ยฟังน้ำหนักแล้วเนี่ยถ้าคนที่แบบอยู่กับเด็กเยอะๆอ่ะก็จะไม่ต้องไปพอดกราฟเลยสี่ขวบสามสิบเอ็ดโลรู้ว่ายังไงก็อ้วนเกินเกณฑ์แน่นอนนะคะนะคุณแม่ฟังไว้เลยนะวันนี้แบบอยากให้ฟังจนจบเลยนะนะคะแชร์เก็บไว้ก็ได้แล้วไปฟังอีกทีนึงนะ <laughs> นะคือ คือเราต้องรู้ก่อนว่าทำไมมันมีปัญหาอะไรเหรอหมอหมออ้วนเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเหรอนะคะมันมีปัญหาเยอะคุณแม่แล้วยิ่งอ้วนตั้งแต่วัยเล็กนะสามขวบสี่ขวบนะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจะส่งต่อให้ลูกเนี่ยอื่นใดเลยอะคือเราอยากให้ลูกมีสุขภาพที่ดีเนาะแล้วก็มีสุขภาพที่ดีไปจนถึงลูกโตนะคะคือการอ้วนเนี่ยเดี๋ยวหมอจะบอกแล้วไม่ต้องกลัวนะไม่อาจไม่เราไม่ได้ไม่ขู่นะเรามีหน้าที่ให้ข้อมูลนะคะว่าอ้วนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะหนึ่งนะข้อแรกเลยนะคะอ้วนเกิดปัญหาทางกายสองอ้วนเกิดปัญหาทางใจ นะคะเอาทางเอาทางกายก่อน ทางกายเนี่ยหลายคนก็คงเดาได้เนาะเวลาอ้วนแล้วเกิดอะไรขึ้นกระดูกเออกระดูกที่รับน้ำหนักนะคะพอสักสี่สิบแบบหมอนี่ก็จะไม่ค่อยไหวแล้วนะเพราะว่ากระดูกเนี่ยเราดีไซน์มาสำหรับรับน้ำหนักคนคนเดียวถ้าเกิดคุณแม่อ้วน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงหมายความว่ากระดูกขาอันเนี้ยต้องแบกน้ำหนักคนสองคนในร่างเดียวนึกออกไหมคะเออแล้วมันแบกอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนสามขวบสี่ขวบเนาะเด็กบางคนเนี่ยค่ะเขาจะมีปัญหาข้อข้อที่แบบแง้งออกนี้เลยนะสมมุติเวลายืนเนี่ยเข่ามันจะแบบเข่ามันจะแบะออกเออหรือบางคนเข่ามันจะน็อกเข้านะคะถ้าเกิดว่าลูกใครถึงขนาดเข่าแบบเข่าเบียดอะเข่าน็อกออกหรือเข่าโก่งเข้าอันนี้ต้องไปหาหมอนะคะเป็นโรคทางกระดูกเลยนะคะเป็นการลงน้ำหนักที่ผิดปกติของเด็กที่น้ำหนักมากเกินไปนะคะข้อแรกก็คือเรื่องของกระดูกนะคะผิดรูปนะคะกระดูกเสื่อมก่อนวัยนะคะนะเรื่องของทางกายเนาะอีกอันนึงนะคะก็คือเรื่อง เรื่องโรคทางกายที่จะมาก่อนวันนะคะนะมาก่อนวัยนะคะก็คือพวกอะไรเบาหวานความดันโอ้มีนะเดี๋ยวนี้เราเจอเด็กที่เป็นเบาหวานตั้งแต่ตอนเด็กๆเยอะขึ้นนะคะอันนึงเลยที่ให้สังเกตนะคะก็คืออันนึงเลยนะคะที่ให้สังเกตก็คือบางคนจะคิดว่าลูกเป็นขี้ไคลจริงๆแล้วไม่ใช่ขี้ไคลนะคนเด็กอ้วนๆเนี่ยเคยสังเกตไหมคะตรงคอตรงเนี้ยตรงซอกเนี่ย จะดำเลยจะดำไปหมดเลยนะเออนะคะบางคนซอกคอตรงนี้ดำบางคนตรงไหนดำข้อศอกดำนะคะไม่ได้ด้านนะคะมันดำนะคะเออรักแร้นะคะนะหรือไม่ก็ตรงบริเวณหัวเข่านะคะคือตรงบริเวณข้อพวกนี้ที่ดำเนี่ยเขาไม่ใช่ขี้ไคลนะคุณแม่ขัดยังไงก็ไม่ออกหมอบอกเลยเนี่ยขัดยังไงก็ไม่ออกนะคะแต่พอลดความอ้วนปุ๊บพวกนี้หายเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นภาวะอันหนึ่งที่บ่งชี้ว่าเรามีความดื้อต่ออินซูลินคุณคุณไหมคะเคยได้ยินคำว่าอินซูลินไหมอินซูลินนี่มันเป็นฮอร์โมนอย่างหนึ่งที่ร่างกายเราสร้างขึ้นนะคะเพื่อนะคะนำน้ำตาลไปใช้นะแต่ทีเนี้ยเวลาคนที่เขาน้ำหนักเกินคนอ้วนเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ยนะคะเขาจะมีความไวต่ออินซูลินลดลงเมื่อความไวต่ออินซูลินลดลงเนี่ยร่างกายจะสร้างฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งมาทำให้ผิวหนังบริเวณนี้เกิดอาการมีสีที่ดำกว่าปกติคล้ำกว่าปกตินะคะเราเรียกภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะแล้วนะแล้วถ้าเราปล่อยให้ภาวะดื้อต่ออินซูลินเนี้ยมันต่อไปเรื่อยๆมันเกิดกับร่างกายเราไปเรื่อยๆมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าอีกสักสิบปียี่สิบปีถ้าอ้วนใน rate เนี้ยจะเริ่มมีเบาหวานถามหาละนะคะดังนั้นเนี่ย นะดังนั้นเนี่ยยังไงเราก็ต้อง เป็นไงฮะเราก็ต้องถ้าสงถ้าสงสัยนะว่าลูกมีอาการเริ่มแบบเฮ้ยอ้วนหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยให้ดูเลยคอดำป่ะ <laughs> นะถ้าเริ่มดำนี่ต้องไปหาหมอแล้วนะเออนะคะนะโอเคไหมนะคะอ่ะเรื่องเรื่องทางกายไปถึงไหนแล้วเรื่องกระดูกเรื่องโรคใช่ไหมคะอ่านะคะแล้วมันยังมีอีกหลายโรคที่มากับเรื่องของความอ้วนนะเด็กที่มีปัญหาเรื่องอ้วนเนี่ยมีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจมากกว่าปกตินะคะเพราะว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของนอนกรนตามมาใช่ไหมนอนกรนนอนถึงขั้นหยุดหายใจก็มีนะพอนอนกรนมากร่างกายขาดออกซิเจนก็มาถึงฉี่รดที่นอนโอ้มันไปกันไปหมดนะคะเรื่องเฉพาะเรื่องนอนกรนเรื่องเดียวก็เรื่องใหญ่ละนะคะนะเอาอีกเรื่องนึงต่อนะฟังต่อเรื่องลำไส้ก็เหมือนกันเด็กอ้วนเนี่ยบางคนเขาจะมีการหลั่งของกรดที่ผิดปกติได้ก็จะมีอาการปวดท้องมวนท้องอะไรนู่นนี่นะคะมีเรื่องของการขับถ่ายมีหลายส่วนมากเลยนะคะพูดไปก็จะไม่จบนะคะ <laughs> อ้าวต่อไปเรื่องทางใจ อ๋อเรื่องทางใจเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าเวลาที่เด็กไปโรงเรียนถูกเพื่อนล้ออ๋อทำให้เด็กเขาวิจัยมาเลยนะคะว่าเด็กที่น้ำหนักเยอะเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองที่ต่ำกว่าเด็กปกตินะคะนะไม่ได้แปลว่า ไอ คิว ต่ำนะไม่เกี่ยวกันนะคะนะแต่เขาจะมีความมั่นใจที่แบบต่ำลงนะเพราะว่าเขาถูกเขาเหมือนกับ ออกไปหน้าชั้นยังไม่ทันทำอะไรเพื่อนก็หัวเราะแล้วอะเออครูก็หัวเราะแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเออออกไปเพื่อนก็ยิ้มใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยมีความมั่นใจ ยิ่งถ้าอ้วนผ่านไปจนถึงมัธยมนะ ทีนี้โดนล้อกันใหญ่เลยนะจะแบบแอบชอบใครก็ไม่กล้านู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ไปกันใหญ่เลยนะคะพอไปถึงเข้าการทำงาน พอถึงวัยทำงานก็มีปัญหาอีกนะเออนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะปูพื้นฐานให้ลูกเนาะเออไม่มีใครอยากให้ลูกอ้วนเกินหรอกนะคะแต่บางทีอ่ะมันรู้เท่าทันไม่ถึงการรู้รู้เขาใช้คำว่าอะไร <laughs> ลิ้นพันกันรู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหมเออเราก็โอเห็นลูกกินงงว่ามีความสุขอ่ะเออตอนเด็กๆฉันไม่เคยกินขนมเค้กเยอะขนาดนี้เลยบ้านไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยพอลูกกินโอ้โหอร่อยแล้วเอากินเลยลูกเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้อีกกินเลยกินได้กินไปเป็นของเราแม่รวยเออนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราฝึกให้เด็กกินของพวกนี้มันทำให้เขาติดเป็นนิสัยเนาะพอเขาโตขึ้นไปอะค่ะพอเขาโตขึ้นไปเขากลับกลายเป็นติดนิสัยนี้ไปนะคะแล้วถ้าเขาไม่ได้แบบโชคดีเจอคอร์สที่ดีหรือว่ามี มีจิตมุ่งมั่นที่แบบอยากจะเปลี่ยนชีวิตจริงๆมันยากนะคุณแม่โอ้ยหมอบอกเลยว่าคือการลดความอ้วนเนี่ยจริงๆแล้วอะเอาเอาจริงนะถ้าเอาจริงอะมันอยู่ที่ความตั้งมั่นของคน นะคะว่าเราจะเลิกไม่เลิกนะอันนี้พูดถึงผู้ใหญ่ด้วยนะว่าเราจะแบบเอาชนะความอยากของตัวเองได้หรือเปล่านะคะดังนั้นเนี่ยคือมันไปถึงจุดนั้นเลยนะคะแต่ทีนี้เขาก็มีการศึกษาอีกว่าเอ๊ะแล้วอะไรล่ะที่ทำให้แบบเด็กอ้วนเออทำไมทำให้เราแบบในช่วงสิบปีนี้ เราเจออัตราการเด็กที่อ้วนมากกว่าตอนเด็กๆเลยนะเออตอนสมัยที่เราเด็กๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งแน่นอนอาหารการกินเปลี่ยนไปใช่ไหมคะปัจจุบันนี้คนไทยเรากินอาหารใกล้เคียงกับฝรั่งเยอะมากเนาะกินฟาสต์ฟู้ดกิน junk food ใช่ไหมเด็กสมัยนี้กินอะไร เค เอฟ ซี ไก่ทอดนะเอออร่อยพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยกินชีสกินอะไรที่มันแบบว่าให้พลังงานเยอะอ่ะอืมนะเราก็อ้วนเยอะสิทีเนี้ยนะคะนะก็ตรงไปตรงมาสองก็คือเขางดกิจกรรมนะโดยเฉพาะในช่วงโควิดใช่ไหมเด็กหลายคนไม่เจอหมอแปดเดือนโควิดน้ำหนักขึ้นมาสิบกิโลหมอตกใจเลยอ่ะมาฉีดวัคซีนป๊าดอันนี้สูบอะไรเข้าไปคะคุณแม่ เหมือนสูบลมเข้าไปอ่ะแปดเดือนไม่เจอกันน้ำหนักขึ้นมาสิบกิโลอ่ะมันเป็นไปได้นะคะเออนี่สูบลมเข้าไปให้ลูกมาหรือเปล่าช่วงโควิดนะคะเพราะว่าอยู่บ้านไงไปโรงเรียนเขาอาจจะได้แบบวิ่งเล่นบ้างเนาะพออยู่บ้านไม่ได้ไปไหนทีนี้กินอย่างเดียวเลยนะคะไปบ้านป้าป้าเห็นกินอ้าวให้กินขนมไปบ้านคนนั้นก็เห็นกินอร่อยได้กินไปหมดนะคะทุกคนก็ชอบป้อนลูกฉันจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะดังนั้นไปด้วยกันเนาะ นะดังนั้นคือขึ้นอยู่กับการกินนะคะขึ้นอยู่กับกิจกรรมนะคะดังนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็เอาตัวเนี้ยมาปรับกับเรานะคะบางคนจะบอกว่าอ้าวฉันน่ะกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์เนี่ยอ้วนกันทั้งตระกูลนะคะ พ่อก็อ้วนแม่ก็อ้วนอะไรเงี้ยอ้วนทั้งตระกูลยังไงลูกฉันก็ต้องอ้วนอยู่แล้วนะคะอันเนี้ยหมอจะบอกเลยนะว่าคือคำเนี้ยทุกอย่างในชีวิตเรานะคะที่เกิดขึ้นกับเราอ่ะมันมีสองอย่างมันคือกรรมพันธุ์กับสิ่งแวดล้อมนะคะต่อให้เรามีกรรมพันธุ์ยังไงนะมันเหมือนถ้าจะเปรียบเทียบแบบโอ้เนี่ยมันมี ครั้งหนึ่งหมอเคยฟังอาจารย์คนหนึ่งพูดเขาพูดดีมากเลยเขาบอกว่ากรรมพันธุ์เนี่ยมันเหมือนสิ่งที่เราได้รับมามันเหมือนปืนร่างกายเราเนี่ยเหมือนปืนเหมือนปืนแล้วกรรมพันธุ์เนี่ยเหมือนเหมือนกระสุนที่อยู่ข้างในปืนนึกออกไหมคะเหมือนเวลาเรามีปืนอันนึงใช่ไหมเราก็จะมีกระสุนมีกระสุนสิบเม็ดอ่ะสมมติมีกระสุนสิบเม็ดกระสุนก็เหมือนกรรมพันธุ์ที่เราได้มาเราอาจจะมีกระสุนทั้งมีกระสุนเบาหวานมีกระสุนความอ้วนมีกระสุน ไขมันผิดปกตินะมีกระสุนความดันแต่กระสุนพวกนี้ การที่มันจะถูกยิงออกไปเนี่ยมันต้องมีการลั่นไกถูกไหมมันต้องมีการเหนี่ยวไกนะคะ สิ่งที่จะทำให้เกิดการเหนี่ยวไกคืออะไรคือสิ่งแวดล้อมนะคะคือสิ่งแวดล้อมนะแล้วก็คือความคิดของเรานี่แหละนะการจัดความคิดการจัดสิ่งแวดล้อมในร่างกายของเรานี่แหละเป็นตัวเหนี่ยวออกมานะคะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะแบบมีกรรมพันธุ์มามากแค่ไหนนะถ้าเราแบบจัดการชีวิตได้ดีนะคะเราอาจจะแค่เหมือนมีแนวโน้มมากกว่าคนอื่นนะแต่หมอไม่ได้ให้อยากแบบท้อแท้หรือไม่อยากให้อยากให้รู้สึกว่าว่าว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะทุกอย่างในชีวิตเรานะเหมือนหมอเหมือนกันหมอเองเนี่ยคุณแม่เนี่ยพี่น้องแปดคนเป็นเบาหวานทุกคนเลยจะบอกเออตอนลูกคนแรกอ่ะหมอก็เป็นเบาหวานนะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งปณิธานเลยว่าฉันนี่แหละจะเป็นคนที่หนึ่งในตระกูลที่ไม่เป็นเบาหวาน นะพอก็เลยปรับเรื่องอาหารนะพอพฤติกรรมดีอาหารดีนะคะนะพอลูกคนที่สองก็เลยไม่เป็นเบาหวานจริงๆนะคะนะโอเคนะ มามาถึงวิธีการแล้วต้องทำยังไงบ้างนะคะในเด็กเนี่ยบอกเลยนะว่าการรักษาด้วยยาน้อยมากนะคะแล้วไม่ต้องไปกินยาลดความอ้วนนะโอ้ใครมีลูกอย่าไปสรรหามาให้กินนะ เออนะคะนะอย่าไปกินยาลดความอ้วนเลยนะคะในเด็กเนี่ยขึ้นอยู่กับอายุนะคะถ้าเกิดว่าน้ำหนักไม่ได้ผิดปกติมากเกินไปส่วนมากเราชะลอนะคะเพียงแต่ลดให้กำลังใจลูกนะคะลดอย่าให้น้ำหนักเนี่ยมันทิ่มแบบ slope สูงขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะแค่มันแบบเอาประมาณนี้ลูกนะคะเดี๋ยวลูกก็สูงขึ้นนะคะพอลูกสูงขึ้นเนี่ยมันจะเท่ากันพอดีนะคะแต่ในในขณะเดียวกันการจะ maintain น้ำหนักให้อยู่ในระดับนี้นะทำยังไงบ้างนะคะถ้าลูกเราเป็นลูกเด็กโตนะคะสอนลูกง่ายๆอาหารมีสีอะไรบ้างลูกสีแดงนะสีแดงสีเหลืองสีเขียวสอนลูกง่ายๆเหมือนไฟจราจรสีแดงก็คือไม่ใช่อาหารที่เป็นสีแดงนะอาหารที่แบบกินแบบไม่ไม่ควรกินเลยอะ่ะพอกินนั้นต้องกดออดตูดอย่างเงี้ยนะคะเช่นอะไรบ้างที่ห้ามกินเลยนะขนมน้ำโค้กน้ำอัดลมอะไรพวกเนี้ยนะคะคือแบบถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะยกเว้นว่าแบบ cheat day สักนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออนะสอนลูกว่าอะไรคืออาหารสีแดงนะคะอาหารที่ต้องตูดอย่างนี้นะคะนะพวกพิซซ่าพวกไก่ทอดพวกอะไรพวกนี้นะคะข้าวมันไก่เออเนี่ยข้าวขาหมูหนังเยอะๆพวกนี้อันนี้เป็นอาหารที่สีแดงนะคะถ้าสีเหลืองรองลงมาหน่อยกินได้บ้างเนาะคุณน้องกินได้บ้างนะคะนะข้าวผงข้าวผัดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นอาหารทั่วไปนะคะส่วนอาหารสีเขียวคืออาหารที่เราเน้นอยากให้ลูกกินก็คือพวกผัก นะคะโอเคนะคะแล้วอีกอันนึงเลยต้องไปดูว่าลูกเรากินนมมากเกินไปหรือเปล่านะคะกลุ่มที่กินนมมากมักจะเป็นเด็กเล็กๆที่อ้วนเกินนะคะวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกินหนึ่งปีขึ้นไปเราไม่ควรกินนมเกินยี่สิบห้าออนซ์แล้วคุณแม่ที่เหลือมันเป็นส่วนเกินนะคะแล้วถ้าใครมีน้ำหนักผิดปกติแล้วเราเลือกกินนม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเกิดว่าน้ำหนักเกินอายุเกินสองปีนะคะถ้าเกิดอายุเกินสองปีเราสามารถสังเคราะห์พวกแบบแฟตได้เองแล้วนะคะกินนม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะไม่ต้องกินกลมพร่องมันเลยนะคะกินนมขาดมันเลยได้เลยนะคะโอเคนะแล้วมีอะไรอีกอ่ะมีแบ่งสอนลูกอาหารนะคะก่อนที่จะกินอาหารให้ดูฉลากทุกครั้งนะคะว่าอันนี้กี่แคลอรี่จืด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 นะคะนะในเด็กเนี่ยเราไม่ได้เน้นเรื่องของการงดอาหารนะยังต้องกินสามมื้อเท่าเดิมนะคะโอเคสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือออกกำลังกายเพิ่มกิจกรรมที่มันต้องเดินนะคะงดเกมนะคะกิจกรรมที่มันแบบ หน้าจออ่ะเกม iPad ทีวี โทรศัพท์อะไรพวกนี้นะคะให้ไปวิ่งเล่นออกกำลังกายเด็กต้องใช้กำลังต้องใช้พลังนะคะแล้วร่างกายจะแบบจะได้เผาผลาญมากขึ้นนะคะโอเคไหมนะคะน่าจะได้สัก สองสาม ไอเดียนะอ่าเดี๋ยวหมอดูก่อนหมอลืมพูดอะไรไปบ้าง โอเคนะคะปรับพฤติกรรมส่วนมากไม่ได้ใช้ยานะคะอ่าเดี๋ยวเราจะลองอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะมีใครถามอะไรบ้างเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอ้ยมีคนมาดูเยอะเลยนะคะวันนี้พูดเรื่องเด็กอ้วนนะคะ น้องออโต้คุณคุณนายเนตถามว่าน้องออโต้หกขวบหนักสี่สิบห้าโลอ้วนเกินไปไหมคะคุณหมอเกินค่ะหนักเท่าหมอเลยเนี่ย นะเดี๋ยวเดี๋ยวพอออกไลฟ์แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรีบแปะกราฟให้นะคะคุณแม่จะได้แบบว่ามาแบบดูกันให้จริงจังเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้หมอลาไปก่อนนะคิดว่าเดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่งน่าจะได้ไอเดียนะคะนะใครมีอะไรก็ถามข้างล่างนะคะโอเคงั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ